ไม่รอช้าครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเล่นให้ผ่านหนึ่ง Granny เล่น Granny ให้ผ่านในเวอร์ชัน 1.3 นะครับ ผมไม่ค่อยอยากอัดคลิปเท่าไหร่เพราะว่า เวลาอัดเนี่ย มันจะแบบ แหลกนะครับ โอเคก่อนอื่นเนาะเราตื่นขึ้นมาใช่ไหมเดี๋ยว ประมาณนี้แหละเสียง เราตื่นขึ้นมาเราปุ๊บเข้าไปห้องน้ำเลยครับ เราได้ weapon key มา แล้วก็จะรีบปุ๊บ จึ๊บจึ๊บนี้ครับ โอเคครับผมอุ๊ยตรงนี้มีพื้นนะตรงนี้พื้นมีเสียงนะครับ เราก็จะรีบหาตรงนี้ แล้วเราก็จะล่อยายมาตรงนี้ครับผม แล้วเราก็จะรีบไป แล้วเราก็จะค้นหาของให้หมดครับ เราเจอตรงนี้ เราเจอไอ้ตรงนี้นะครับ โอเค แล้วก็รอยิงตูดยายนะครับ เฮ้ยยายมาเช้าอ่ะ ผมเข้าตรงนี้ก็ได้ เฮ้ย อ๋อผักแล้ว มีเสียงแล้ว ยาย นี่ไง ปุ๊บยิงครับผม ยายก็จะสลบไป1 นาทีนะครับ เฮ้ย ติด คราวนี้ก็ดีเลยนะครับเพื่อ เดี๋ยวผมเอาอันนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมค่อยเอาหน้าไม้มายิงตรงนี้นะครับ เจอแตงโมจริงจังแป๊บ ไม่ใช่ชินจังนะ แทน โอเคครับ เราก็จะรีบมาตรงนี้นะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ แล้วคราวนี้เราก็จะหาของตรงนี้นะครับ ถ้าไม่มีของตรงนี้เราก็จะหมุนตรงนี้ต่อเลยนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นครีมหนีบหรือไม่ก็ไม้ค้อนหรือก็ไม้ค้อน หรือว่าเป็นฟันเฟืองน่าเอ้ยครีมแน่ จริงด้วย ที่หนีบนะครับ เราก็จะล่อยายมาตรงนี้ ยายมาแล้ว รีบไปครับโจนี้ แหลกครับผมจังหวะนี้ รีบโยนไว้ตรงนี้นะครับ ถ้าเรามีค้อนเมื่อไหร่ตรงนี้จะไอครีมตรงนี้จะสำคัญอีกรอบนึงนะครับ ไป เฮ้ย ค้อนแล้วท่านผู้ชม รอมันมา เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เราก็จะปุ๊บอย่างนี้นะครับ เรารีบไปนะครับ รีบไปเลยรีบไปเลย คราวนี้เราก็รีบปิดประตูนะครับเพราะว่าเพื่อลดความเร็วของยายนะครับ เราได้มาแล้ว ค้อนตรงนี้ปุ๊บ เราก็จะดูยาย มาทางไหน ยายมาทางไหนก็ไปทางนั้นเลยนะยาย เอายายมา ได้ยินเสียงกึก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 ไปเลยนะครับ เพราะว่าถ้ากึกกึกก็คือมันกำลังแงะประตูออก นะครับ รีบปิดประตูนะครับ ตรงนี้เราเจอโค้ด เราก็จะล่อมันมาตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อให้เป็นการชัวร์นะชอบแหลกอะเวลาผมตัดอัดคลิปอะ คนไหนที่อัดคลิปแล้วเป็นงี้ไหมโคตรแหลกเลย จับปุ๊บ ได้ master key มานะครับ ปึ๊บไป เฮ้ยมันมา เฮ้ยเสียวตูดเสียวตูดเสียวตูด เสียวตูดจัดจัด คราวนี้เราก็จะล่อมันมาตรงนี้เช่นเคย เพื่อเช็คอีกทีนะครับ โอเคมันอยู่แถวนี้เราก็จะล่อมันไปตรงนู้นนะครับ เอ้ยเนี่ยมันชอบเป็นอย่างนี้ไงมันแหลกแล้วคราวนี้มัน วางกับดักไว้ตรงนี้หรอมานี่ มาเคลียร์กันหน่อยยาย มานี่ก็ไปโน่นนะไป มาใกล้กว่านี้ที่ คราวนี้เราก็จะรีบไปครับ โอ๊ย พลาดนะครับ รีบเกิน เอาไว้ตรงนี้ก็ได้เอาโยนไปก็ได้ มันไปแล้ว มันมาแล้วครับผม แล้วเดี๋ยว นะผมรู้แล้ว คือตอนนี้ผมรู้นะครับว่าผมต้องอันนี้ ผมต้องอะไรวะ เฮ้ย padlock key ไม่ได้เหรอ ไม่ใช่ padlock ดี playhouse ไม่ใช่ padlock key playhouse key หยิบยากจังวะ หุยยาย ยายวิ่งเลย ไอ้ยายกวนเท้าเหลือเกิน รอมันนี่ซะเอ้ยยายเอ้ย โอ้โหเปิดจังหวะยายเอ้ย เกือบไม่ทัน ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ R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  ตอนนี้เหลือ padlock เหลือ padlock key เหลือ padlock key padlock key padlock key อ่ะ แล้วก็จะล่อยายมาตรงนี้ครับ เพื่อผมก็จะไปตรงนี้นะครับ โอเคครับ เราก็จะเริ่มไปตรงนี้นะครับ เพื่อเทำเวลานะครับ เร็วๆดิ ไม่เห็นจริงๆดิยาย นี่แบบ ผมนี่จ้องหน้ายายแบบ โคตรโอเคเลยนะ อ๋อผมรู้แล้วเพลงเฮาคีจะมาจากที่ไหน นี่ยาย มา เตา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 จะใส่เอฟเฟกต์เพื่อเดี๋ยวใส่ให้ ต่อนะ เตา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  เตา เตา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 เอาอันไหนก็ได้ดาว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 ใส่เพื่ออะไร จริงๆผมใส่ตอนตัดต่อก็ได้นะ แต่จะเป็นเพลงอื่นเพราะว่าผม เพลงนี้ผมหาไม่เจอเอ้ยไม่ ขี้เกียจหาเอาง่ายๆผมก็จะใส่ตื้อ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 อย่างนั้นแหละ โอเค รอยายมานะครับ เฮ้กระสุนกระสุนกระสุนโอเค ยายต้องมาแน่นอน ผมเชื่อในสัญชาตญาณของยายนะครับเพราะยายจะเป็นซอมบี้เพราะซอมบี้เขาไม่ค่อยใช้ตากันนะครับเขาจะใช้หูอย่างเดียว ยาย คามอนยายคามอน คามอนอย่าชักช้า ชักช้านะก่อยาย ยายเขาจะเกิดตอน6:01 นนั่นนะครับ หรือว่าในเวลาอัดคลิปตอนนี้ก็คือ13กับอีก7เอ๊ะอีก5ประมาณนั้นนะครับ เราก็จะรีบไปเลย รีบเลยครับ โอ้โห save key ครับผมที่ผม เล่นผ่านใน15 นาทีอะไรนั่นนะ เลย5 วิยายเกิด ยาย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 เฮเฮยาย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 เฮยายเกิดเป็นที่เรียบร้อย ไขดิ ไขปริศนาคำทาย หายายและสนุกดีทุย ปริศนาสุดท้าย padlock key สงสัยจะปวดขี้มาก ก็เลย padlock key ทุย ทุยไปอีกแล้วครับผม เปิดดิ ยายแกเปิดช้าเหลือเกินนะ เหลือเกินจริงๆเลยนะยายนะ ถึงจะเป็นโหมด normal ยายวิ่งตามผมทันก็เถอะ โอ้ว้าว มันช่างสุดยอดเหลือเกิน แหลก แหลกแหลกสุดยอดนี่คือแหลก ไม่เอาแหลก ไม่เอาแหลก ยายอย่าตามผมมา ยายยาย เฮ้ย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 จุงงี้ทั้งวันไม่ได้เว้ย ทั้งวันไม่ได้เว้ยยาย ผมมีธุระนะเว้ย ยาย ผมมีธุระยาย ผมมีธุระ โอเค โอเคครับส่งเร็วนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม บ๊ายบาย The end. ว้าว